เช็คดู มีใครแอบส่องคุณไหมนะคะ ช่วงนี้จะให้เลือกไพ่ดีกว่านะคะ เปลี่ยน feeling บ้าง มีทั้งหมด2กองเลือก1เลือก2นะคะมา มีใครแอบส่องคุณบ้างไหมช่วงนี้นะคะ กองละ5ใบ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะนึกดูซิว่ามีใครส่องเรา แล้วส่องทำไมเขารู้สึกยังไงนะคะ เนาะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ <laughs> โอเค เริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือกกองที่1มีใครส่องคุณหรือเปล่านะในช่วงเวลานี้ดูสดๆนี่แหละ คนที่เลือกกองนี้ เป็นคนที่ โรแมนติก นะคะเป็นคนที่โรแมนติกเป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ทำงานเก่งมีคนแอบส่องคุณแน่นอนเขาส่องคุณเพราะว่าเขาชื่นชมคุณเขาชอบคุณเขาเอ็นดูคุณว้าวพลังงานดีมาก คนที่เลือกกองนี้มีคนส่องคุณนะคะหนึ่งในนั้นอาจจะเป็น ครอบครัวคุณก็ได้นะคะแอบ สนใจห่วงใยคุณเฉยๆนะคะ แล้วก็ หมอโบรู้สึกว่า เพื่อนร่วมงานนะ หรือเกี่ยวกับ คนที่ติดตามผลงานคุณหรือเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้แอบส่องคุณนะคะไม่ได้ส่องแบบไม่ดีนะแอบส่องเพราะว่าเขาปลื้มคุณเขาเอ็นดูคุณนะคะชื่นชมคุณ คนที่ส่องคุณน่าจะเป็น energy ของชาวราศีมีน ราศีเมษ ก็ได้นะคะมีนเมษก็ได้ เขาปลื้มคุณค่ะเขาปลื้มคุณอาจจะ หมอโบรู้สึกว่าเหมือนคุณอาจจะรู้จักเขานะดีไม่ดีเขาอาจจะเป็นคนหน้าเด็กหรือว่าเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณก็ได้หรือถ้าไม่ก็เป็นแบบสไตล์หน้าเด็กนะ โอเค มาดูกองสองอย่าเพิ่งหยอกตอนนี้สิลูก เป็นอะไรขึ้นมาข้างบน พ่อหมอบูโน่ เข้ามาอุ๊บ แล้วมาเปิดไพ่ช่วยแม่หน่อยเร็ว เนี่ย ว้าวคนที่เลือกกองนี้นะคะ9ถ้วยขึ้นมาเลย หมอรู้สึกว่าช่วงนี้ energy ของคุณเหมือน ดีขึ้นมากนะคะพลังงานดีขึ้น คนที่เลือกกองนี้ คุณกำลังโฟกัสนะคะในเรื่องของการงานกำลังใช้ความมั่นใจกำลังใช้ความแบบ อยู่ในโหมดของการ อะไรนะ เหมือนเตรียมความพร้อมบางอย่างหรือเปล่า มีคนส่องคุณเหมือนกันว้าวคนนี้นะคะคล้ายๆกันแต่คนละสไตล์คนที่เลือกกองนี้นะคะ ช่วงเวลานี้คุณเหมือนแฮปปี้กับสิ่งที่คุณทำ นะคะแล้วเป็นเหมือน หลายคนก็จะเกี่ยวข้องกับ การทำงานที่เป็นสไตล์ light worker starseed หรือเป็นงานเบื้องหลังก็มี นะคะ หรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะเนี่ย คนที่ส่องคุณนะคะ เหมือนเขาก็ เหมือนชื่นชมกับสิ่งที่คุณทำ นะคะ ชื่นชมผลงานคุณ ชื่นชมความสามารถของคุณ แล้วก็ เขาส่องคุณในสไตล์แบบว่าอยากรู้อยากเห็น ไม่ใช่ negative ไม่ใช่ toxic นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลหรือคนที่มีอายุก็ได้นะคะ อาจจะเป็นห่วงเรา ก็เป็นไปได้นะคะ เขาชื่นชมคุณนะคะ กับสไตล์การทำงานของคุณ สไตล์การแต่งตัวของคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เหมือน รู้สึกดีเวลาที่เขาเห็นคุณอะมีความสุข หรือว่ามีพลังบวกที่แสดงออกมาผ่านโลกสื่อสื่อโซเชียลอะไรต่างๆ นานา นะคะ คนคนนี้ อาจจะเป็น energy ของชาวราศีกุม ราศีกันย์ กรกฎก็ได้นะคะ ที่ส่องคุณนะคะ แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่ ร่วมงานกันมาก่อน หรือเป็นคนที่สนใจในผลงานของคุณก็ได้นะ whatever ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ love ๆค่ะ